หลังจากงาน San Diego Comic Con 2023 ที่ผ่านไปนะครับทุกคนทางค่าย Hiya Toys นะครับผมก็ได้ทำการจัดแสดงโชว์นะครับผมสินค้าใหม่ๆ แล้วก็สินค้าที่เขาเคยทำออกมาหลายตัวเลยนะครับผมในงานงานนั้นนะครับผมซึ่งก็อีกตัวหนึ่งละครนะครับผมที่น่าสนใจเลยก็คือเจ้า Female Muto นั่นเองนะครับผมในวันนี้นะครับผมทางด้าน Hiya Toys นะครับผมก็ได้ทำการประกาศวันวางจำหน่ายนะครับผมแล้วก็เปิดเผยภาพโปรโมทมาเป็นเรียบร้อยนะครับผมสำหรับเจ้า Hiya Toys Female Muto นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวนี้ผมจะพาไปดูนะครับผมว่ามันจะมีรายละเอียดอะไรกันบ้างนะครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในแฟนเพจนะครับผมทางการของทาง Hiya Toys เลยนะครับทุกคนเรามาดูกันดีกว่านะครับผมอันนี้คือเพิ่งโพสต์ได้ไม่นานนะครับผมเลยมาถ่ายคลิปไว้เลยนะครับผมนะแล้วก็ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับก็คือเจ้า Female Muto นะครับทุกคน Action Figure นะครับผม is ready นะครับพร้อมแล้วที่จะจอยร่วมกับ Hiya Toys Exclusive อะไรนะ Exquisite Basic Series นั่นเองนะครับผมนะก็เป็น Female Muto จากหนังเรื่อง Godzilla 2014 นั่นเองนะครับทุกคนตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้นะครับจะมีราคาอยู่ที่ 51 ดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็จะวางจำหน่าย Q1 2024 นะครับผมแต่ว่าอย่าไปเชื่ออะไรเยอะก่อนนะครับผมอาจจะออกก่อนก็ได้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับผมนะซึ่งก็ตัวงานนะครับผมนี่เลยครับผมแบบชัดๆแจ่มแจ้งจัดเต็มเลยนะครับผมนี่คือเจ้า Female Muto นะครับทุกคนโอ้โหบอกได้เลยนะครับว่าตัวโมเดลนี่คือสวยมากนะครับผมมาพร้อมกับการลงสีลวดลายต่างๆนะครับผมที่มีเหมือนกับการเล่นลูกเล่นแบบมีเป็นรอยมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะแล้วก็หน้าตาของมันนะครับผมเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมก็คือเป็น Female Muto นั่นแหละแล้วก็จะมีการรู้สึกว่าตาของมันนะครับผมจะเป็นเส้นแบบนี้เลยนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะลงสีเป็นแบบเรืองแสงหรือเปล่าแต่นี่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับทุกคนนะนี่นะครับผมโอ้โหนี่คือมุมมองในข้างหน้านะครับผมก็คือจะเห็นได้ว่ามีข้อต่อตรงนี้นะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับผมน่าจะขยับได้อิสระอยู่นะครับเพราะว่าเป็น action figure นะนี่ประมาณนี้นะครับผมนี่โอ้โหมุมนี้ก็สวยนะเนี่ยดูดิดู detail ของตัวงานนะผมดีมากเลยนะครับผมแล้วก็ตรงปากเนี่ยก็สามารถที่จะอ้าปากแล้วก็ปิดปากได้เลยนะครับทุกคนโอ้โหประมาณนี้นี่เห็นไหมอ้าปากแล้วครับทุกคนแล้วก็นี่คือตาของมันนะครับผมแหลมเปียบเลยนะครับผมเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเส้นเลยนะครับผมประมาณนี้โอ้โหสวยมากนะครับทุกคนสวยจริงนะครับนี่โอ้โหดูแบบ detail แบบภาพใช้กันบ้างนะครับผมมาในลักษณะที่เป็นตัวสีดำๆเทาๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ขาก็แล้วกันนะครับผมประมาณนี้ โอ้โหซึ่งตัวงานนะครับผมก็จะมีประมาณนะครับผมความสูงอยู่ที่ 15 เซนติเมตรนะครับผม1ครึ่งไม้บรรทัดนั่นเองนะครับผมก็ไม่ได้สูงมากนะก็ตัวงานก็ถือว่าโอเคนะครับผมก็ 15 เซนก็ประมาณกี่นิ้วได้วะประมาณ 5 6 5 6 นิ้วได้มั้งผมไม่แน่ใจนะครับวันนี้น่าจะประมาณ 6 นิ้วประมาณ 6 นิ้วนะครับผมประมาณนั้นนะซึ่งก็ สวยมากเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Female Muto ตัวนี้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับผมก็คือต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับผม Prototype Show Final Production may be different นะครับผมก็ตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัว prototype นะครับผมถ้าออกมาจริงๆแล้วอาจจะไม่เหมือนกับตรงนี้ก็ได้นะครับก็อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะแต่ว่าก็สำหรับค่ายนี้ก็คือที่เห็นมาก็คือทำมาได้ดีอยู่แล้วนะครับผมนะก็รอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้า Female Muto ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ผมว่าในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะทำเป็นก็อตซิลล่า2014 มาก็ได้นะครับทุกคนก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับทุกคนสำหรับของเล่นจากทางค่าย Hiya Toys นะครับทุกคน